สวัสดีจ้า นี่หนูมะปรางจะพาคนดูไปไหนจ๊ะปางจะพาไปแม็กโคร ไป มะปราง มะปราง จ้า จ้าก่อนเร็ว
แปดแปดหกสี่หกห้าหกหกหกได้นะครับช่วงนี้ส่งท้ายกันที่เพลงนี้นะครับสวัสดีครับ ติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด แปด หนึ่ง
ไม่มีที่จอดรถเลย มะปราง ตอนนี้เราก็มาถึงแม็กโครเป็นที่เรียบร้อยนะครับใช่ไหมน้องมะปราง น้องมะปราง เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมไปเดินดูแม็กโครกันดีกว่านะครับ บ๊ายบาย ขณะนี้หนูได้มาถึง จะมาถึงแม็กโครแล้วเป็นยังไงบ้าง คนเยอะครับ ตอนนี้เราก็เลยมาเลือกซื้อของ ไม่รู้ว่าเราจะได้ซื้ออะไร ไปกินเย็น ตอนเย็น โอ้ ครับ ตอนนี้เราเข้ามาดูโซนอาหารทะเล อยากกินอะไรคะ อยากกินอะไรคะ กินอะไร กินอะไร ดึงออกทำไม เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรไปกินตอนเย็น
เอาอะไรบ้าง ไม่รู้หรือไม่เอา
ไม่เอา เอาละครับ ตอนนี้ได้อะไรมั่ง ได้อะไรมั่งตอนเนี้ย บอก อยากกินอะไร ได้อะไรมั่ง สองอย่าง ตอนนี้กำลังจะเดินทางกลับ ไม่มีรถ เดี๋ยวพ่อโดนด่า ปิดรายการหน่อยแล้ว สำหรับวันนี้ก็ได้เห็นได้ชมกันแล้วใช่ไหมครับ ว่ามะปรางคนมะปรางสายเพลินพาไปไหนมา เดี๋ยวเจอเจอกันใน อี พี หน้ากันนะครับ บ๊ายบาย